ชวบวันนี้จะมานำเสนอกีตาร์โปร่งไฟฟ้า ยี่ห้อ Tayste รุ่น T สี่ หนึ่ง หนึ่ง EQ เป็นโปร่งไฟฟ้างบไม่ถึง สาม ใบเทา แต่ว่าสามารถออกงานเล่นร้านได้ ถ้าปิกอัพมี tuner หน้าจอสีให้ในตัว ฟรีกระเป๋านะ pick สาม ชิ้นประแจ แล้วก็พร้อมบริการ setup touching ให้ก่อนส่งทุกตัวเลยครับ สามารถผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตได้ สินค้าแตกหักเสียหายสามารถแจ้งเคลมในระบบมาได้ ระยะเวลาจัดส่ง หนึ่งถึงสาม วันทำการทั่วประเทศครับ เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้หน้าคลิปนะครับ ถ้าพี่ๆสนใจสามารถจิ้มหน้าคลิปได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงน้อง T สี่ หนึ่ง หนึ่ง EQ กันนิดนึงเนาะ